สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับวันนี้เราจะมาติดตามภาพรวมลักษณะอากาศสัปดาห์นี้ครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์เริ่มต้นเดือนธันวาคมนะครับซึ่งเป็นเดือนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเวลาของอากาศที่หนาวเย็นมากที่สุดประจำฤดูหนาวของแต่ละปีและอากาศสัปดาห์นี้ก็ถือว่าจะทำผลงานไม่ให้คุณผู้ชมผิดหวังนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าวสามตัวการที่ทำให้สภาพอากาศทั่วไทยสัปดาห์นี้หนาวเย็นลงก็คือความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่ที่ลงมาจากประเทศจีนครับตอนนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมในภาคเหนือและอีสานของไทยแล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมต่อถึงภาคกลางและภาคตะวันออกในระยะต่อไปด้วยนะครับสำหรับรูปแบบของความหนาวเย็นที่ลงมาจากจีนสัปดาห์นี้พบว่าจะพุ่งลิ่มความหนาวเย็นเข้ามาตรงๆทางอีสานเป็นหลักเลยนะครับคาดว่าพรุ่งนี้ผู้ชมในโซนอีสานด้านตะวันออกตอนบนครับนครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีมุกดาหารจะตื่นมาเจอกับอากาศที่หนาวเย็นลงกว่าวันนี้อย่างชัดเจนเลยครับอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศานะครับจากนั้นมวลเย็นจะแผ่ลึกเข้าไปจะทำให้ภาคเหนือเย็นลง หนึ่งถึงสอง องศาภาคกลางเย็นลง หนึ่งถึงสาม องศานะครับส่วนภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลพรุ่งนี้จะเริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรงครับสำหรับมวลเย็นระลอกนี้จะลงมายาวนานถึงเจ็ดวันและแม้จะเข้าทางอีสานเป็นหลักแต่ภาคเหนือยังคงครองแชมป์ความหนาวเย็นประจำสัปดาห์นี้อยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วงวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมเป็นต้นไปพื้นราบอากาศเย็นถึงหนาวต่ำสุดจะลงไปถึง สิบสองถึงสิบแปด องศายอดดอยหนาวจัด ห้าถึงสิบเอ็ด องศานะครับสัปดาห์นี้จะมีน้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบในบางพื้นที่ทั้งสัปดาห์ด้วยครับขณะที่ทางอีสานนั้นช่วงปลายสัปดาห์ช่วงวันพ่อนั้นจะลงไปถึง สิบสามถึงสิบแปด องศาหรือหนาวเย็นพอๆกับภาคเหนือนะครับยอดภูหนาวจัด เก้าถึงสิบสอง องศาขณะที่ภาคกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกนั้นเย็นลงช่วงปลายสัปดาห์เช่นกันแต่ช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมจะมีคลื่นกระแสลมตะวันออกพัดเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาในอีสานล่างตะวันออกภาคกลางตอนล่างบริเวณนี้จึงจะมีการที่มีฝนแทรกเข้ามาเล็กน้อยเกิดขึ้นด้วยนะครับสำหรับภาคใต้สัปดาห์นี้ฝนทรงๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับแต่ฝั่งอ่าวไทย สามถึงสี่ ธันวาคมใต้ตอนบนก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นเช่นกันครับแต่ภาพรวมภาคใต้สัปดาห์นี้ยังไม่น่าเป็นห่วงเรื่องฟ้าฝนครับจากลักษณะอากาศสัปดาห์นี้สามารถให้คำแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่มีแผนพาพ่อเที่ยวช่วงหยุดยาวสุดสัปดาห์นี้ได้เลยนะครับว่าสามารถไปสัมผัสกับความหนาวเย็นในทั้งภาคเหนือและอีสานขณะที่เรื่องของความร้อนตอนกลางวันนั้นเหนืออีสานก็ไม่สูงมากคือร้อนสุดไม่เกิน สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาทว่าสำหรับคนที่อยู่ประจำในภาคเหนือสัปดาห์นี้น่าจับตาเหนือตอนบนครับที่ต้องอยู่กับความหนาวเย็นต่ำกว่า สิบห้า องศามาหลายวันแล้วคือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านว่าจะมีการประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวในสัปดาห์นี้หรือไม่ส่วนคนกรุงเทพนะครับสัปดาห์นี้นอกจากไม่มีลุ้นอุณหภูมิต่ำสุดต่ำกว่า ยี่สิบ องศาแล้วตอนกลางวันก็ยังคงระวังความร้อนนะครับเพราะว่าร้อนสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาครับ นี่คือลักษณะอากาศคุณผู้ชมทั่วไทยประจำสัปดาห์นี้นะครับเพราะนี่คือ TV สามร้อยสิงสาสวัสดีครับ